มาดูกัน นี่เพิ่งผ่ามา โหดูเนื้อดิ ทุกคน กรอบนอกนุ่มในแบบ คือดีอ่ะ
เม็ดเล็กไหม
เนี่ยดูเนี่ย
อืม
ซื้อได้ดีมาก
แซ่บ
ลูกมันได้มาตรฐานเลย ลูกเล็ก คัดเกรดได้เลยเนาะลูกนี้ สี่พอดี เท่าไหร่
150
คูณสี่
พอดีกินเลยแม่
ค่ะ
ครับมันจะกรอบนอกนุ่มในครับ
เหลืองดีด้วย แกะหรือกรีดคะ
แกะเลยค่ะ ทุกปีก็มาซื้อกับเพื่อนเลย
โอ้ยร้อนมาก
ทุเรียน
รับมาจากไหนคะเนี่ย
4 โล
จ้าเลยค่ะ
4โลพอดีเหรอ
ทุเรียนจันทร์ใช่4 โล1
4 โลขีดครับ
4 โลกับ4 โล ลูกใหญ่มาก กินทุเรียนอีกแล้ว
เอาไปแกะเองหรือว่าไงหรือว่าให้เขาแกะ
ไม่ให้เขาแกะให้เลย เป็นงัดเป็นแงะอยู่
เดี๋ยวไม่รู้
ภูใหญ่นะ
อืม
นี่ภูเจอภู
มันลูกใหญ่เนาะ
ใช่ ลูกใหญ่ครับเปลือกบางก็โอเค เคยไปเจอลูกใหญ่แล้วแบบเปลือกหนามาก
อันนี้ได้ลายป่ะครับเปลือกลาย
อืม
อืม
ข้างในก็สวย ข้างในก็สวย เราจะ
ดูวิธีการแกะ
นี่เขาเก็บ อืม
อืม ภูใหญ่
ใช่สวยเลย
มาขายทุกปีแล้วเนาะตรงนี้เห็น
ค่ะ
ปีนั้นก็มาซื้อ
ที่เดิมเนี่ย
นานแล้ว
ที่ละค่ะค่ะขายห้า
ใจดูคุณ
อืม
นี่ แม่เต็ม
ใหญ่มาก แต่ตรงหน้าโรบินสันนั้นเต็มเลย คนเขามาลงกันเต็มเลย
เขาเรียกถนนทุเรียนเลย
แต่เป็นช่วงฤดูผลไม้
อืม
เฮ็ดหลังสงกรานต์ผมมาตั้งเลยครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่จริงนะ
ขายก้อนก็บ่ได้ย่านพิษ
ยังติดออดค่ะ
พิษอ่อนครับ
ตอนนี้ก็ยังมีติดกับว่าให้ลูกค้าค่ะ
ขายก่อน
อันนี้นอกฤดู
แจ้ง
อ๋อ
แล้วเป็นประมาณ
ใช่ค่ะถ้ามันอ่อนนะมันจะ
ค่ะฮอดแล้วเด้อ
ออกหลายแล้วเนาะ
บอแซ่บเนาะ
ให้มันสุกก่อนเนาะ
แม่น
ไม่ต้องรีบอ่ะ
ขึ้นไปเอาโน่นเลยบอกคะ
เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาค่ะติดโรคโควิดไปบ่ได้ค่ะปีนี้ค่ะเขาแก่เลยเฮ็ดส่งขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นมาอยู่
ค่ะลงไปก็โดน
มันข้ามจังหวัดไม่ได้
อุดรบอกคะ
กักตัวนะบ่ค่ะแถวขอนแก่นนี่ค่ะ
ส่งนี่เลยบอก
ค่ะ ลงไปบ่ได้ช่วงนี้ลงไปก็ถือกัก
บอก
ค่ะ
กักตัวแล้ว14 วันเนาะ
14 วันบ่ได้
ไม่คุ้มแล้ว
แมน
ค่ะ
ใช้ก็ได้เราดิ
ค่ะ
ให้ยุก็จะยังมาส่งแล้วก็จะเอารถยังมาส่ง
ค่อยไปดู
รถน้อยล่ะค่ะรถเพิ่นใส่รถคิวมาก็แบ่งกัน
ได้หลาย
ได้หลายบอกงามบอก
ได้หลายครับ
อืม
ขายค่ะคุ้ม
เกิดอะไรครับ
เมื่อกี้น้องเขาคิดเท่าไหร่อ่ะ
ก็ขาย
เลือกเป็นไหม
615 610 บาทค่ะ
610 บาท 610 บาทดูดิ600นะพูใหญ่ๆโอนไหม
เต็มค่ะ
โอนหรอก ไม่มีเงิน
กับเขามีสามจากสาม
เงินสด
เอาเงินสดก็ได้ อ่ะแม่เดียว
ไม่ค่ะเงินเนาะ มี10 บาทอยู่ป่ะคะพี่
นี่ค่ะ
เออ
ถ่ายไปทางแม่
ทอน 400อัน10 บาทกับ10
ฮะ
บาท
เอา
สวยมาก
ห้าบาท
ทอน400 เอาไปเอาเงินมาทอนกันลูก
วันนี้เมย์เลี้ยง
เดี๋ยวค่อยไป
วันนี้เมย์เลี้ยงเหรอ เมย์กับแจ็คจ่าย
แม่กับแจ็คค่ะ
ยังไง
430
เงิน
นี่ค่ะ10 บาท
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ ของเพิ่นนั่นแหละ
งามบ่คะ
600
ก็ลูกเล็กบ่ครับ
เดี๋ยวจะถ่าย
เอาลูกเล็กก็ได้
มันแข็ง
เดิน
ครับ
ตรงนั้นพอดีให้เมย์ชอบ
เอา
ขาย130ได้ค่ะ
เอาไมค์
แข็งนะ
อืม
ครับ
ขาย130
กรอบกรอบ
เอาไล่สดให้แน่ให้คนมาซื้อ
อืม
สวยไหมสวยไหมแม่ปูน่ะสวย
หน้าโฮมโปรครับ
ตรงเดียวปูใหญ่
อืม
จะไม่มีอะไรต้องเอาไปไป ถึงละ
ครับ
ไม่ขึ้นเลยโทรกับแจ็คมันมอแล้วจะออกรถ
มองไม่เห็น
เด้อ
อืม เป็นร้อย จัดเลย
แม่เอาปูไหน
เหลือแค่นี้แหละ กินมากับรถ
ขอปูกลางนะ
กินเยอะอยู่นะเราเนี่ย
ขอปูนี้
ก็ปูก็ได้
เงี้ยว ของโปรด
ไม่กรอบใช่ไหม
พอดี
หอม อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ขายภูนะมัน
อืม
คู่ละ200
ปูใหญ่มาก เอาชน
ชน อีกออกเถอะดอก ต่างกันมาก
เนื้อขายเท่าไหร่นะที่เป็นเนื้อที่เขาขาย
โลละ500
นี่ได้เยอะมากเลยเนื้อ
แต่เนื้อ นี่ 600ได้ ที่จริงได้เยอะกว่านี้เรากินมา ในรถก็กิน
อืม
ถึงบ้านก็กินห้องแอร์นี่แหละ
เห็นเม็ดยัง
ยัง
เอามีดปะ
มีไหม
เนี่ย ปาดมือซะแล้ว
โอ้เม็ดแค่เนี้ย ทุเรียนจันทร์เม็ดน้อย เนื้อดีมาก
ไหนเอาเม็ดดูเลย อืมโอ้โหเนื้อก็เยอะเลย
ใช่ดูดิ
เนื้อหนา มันนั้นยังเป็นเนื้อบางๆเนาะ
อืม เนื้อทุเรียนแก่
ภูใหญ่ก็จริงแต่เนื้อบาง
ทุเรียนอ่อนไงตอนนั้น
เนื้อทุเรียนแก่
เลย เลยเมษามาเราก็จะบอกทุเรียนแก่ ส่วนมากเขาตัดมันก็ยังไม่สุกเนาะ แต่มันแก่แล้ว
มันต้องตัดขนุนนี่ล่ะอย่าปล่อยให้มันแตกแตกแล้วมันเน่า
อืมเผื่อจะเดินทางมาอีก อืม
ขนุนก็รอตาตีไม่ได้เหมือนกัน คือร้านเนี้ยมีแต่ภูสวยๆแบบ ไปดูแบบเป็นร่องเป็นภูสวยมากแล้ว พอผ่าออกมาก็สวยจริงๆนะแม่เนาะ
อืม
ฟินาเล่
ทุเรียนศรีสะเกษของพ่อยุทธอ่ะ ประมาณมิถุนาใช่ป่ะ
เม็ดเล็กมาก
พีนั้นแล้วพีออเดอร์ไว้แล้ว
อืม อันนี้เขาเรียกเนื้อไก่ฉีกกันใช่ไหม
บอก
ใช่
อืม
กินแล้วก็นอนตากแอร์ด้วยจ้ะ
อืม
อืม นอน
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
บ่ให้เมื่อก็สินอนรอไปซื้อกันของใบพาดแล้วก็จังสิเมื่อ
เออเมื่อเร็วมันก็หอนเอา
บ่ต้องแวะไส
อ๋อ
งอนงอน
เดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
ทานฟิน
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็
ลบอีกแล้ว
จะพาเพื่อนๆมากินทุเรียนแล้วก็ ไปดูเนาะเราไปดูทุเรียนร้านต่างๆแต่ว่าร้านนี้หนูเมย์ซื้อทุกปีเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ติ้งติ้ง
กิ้ งๆ <laughs> ให้ช่องหนูเมย์ Channel ด้วยนะคะ
ติ้งติ้ง
บ๊ายบายแม่บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ